เล่นทุนแล้วครับนะครับ รอตั้งนานครับ เฮ้ยเฮ้ย เย้ ฝนตกเมื่อคืนครับ ไปได้ไหมครับเนี่ย ไม่ปลอดภัยครับเดี๋ยว <laughs> เก็บกล้องก่อนครับ มาถึงหมายแล้วครับ หมายสุ่มมาครับรกมากครับผม อยู่กลางป่าอ้อยนะครับ <laughs> กลางหมายกลางไร่อ้อยครับผม ก็ จะลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับรกๆตรงนี้นะครับแต่จะต้องเคลียร์ต้นไม้สักแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลานะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกคลิปครับผม NAVA CHANNEL นะครับผม วันนี้เรา ได้มีโอกาสนะครับมาที่ลพบุรีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับผม ก็จังหวัดลพบุรีครับผมก็ ออกมาตอนบ่ายครับผม เป็นหมายคลอง สาขาของสาขาของแม่น้ำป่าสักอีกทีหนึ่งนะครับผม คลองเล็กคลองนี้นะครับผมเป็นลำห้วยเล็กๆนะครับต้นน้ำน่าจะมาจากภูเขาที่อยู่ตรงเขตรอยต่อจังหวัดสระบุรีนู่นนะครับ ก็ไหลมาแล้วครับ คลองนี้ก็จะไหลไปลงที่ คลองส้มนะครับ เป็นคลองเล็กๆนะครับไหลไปลงคลองส้มนะครับแล้วคลองส้มก็ไหลไปลงแม่น้ำป่าสักอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับคลองนี้เนี่ยผมก็เคยมานะครับเมื่อ คลิปแรกเลยนะครับคลิปแรกที่ผมลงในช่องเลยนะครับผมก็มานั่งตรงจุดตรงนู้นนะครับผม สำหรับตอนนั้นแต่ว่าตอนที่มาตอนนั้นเป็นช่วงฤดู แล้งครับผมเป็นหลังฤดูน้ำหลากไปแล้วนะครับผมแต่ฤดูนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นฤดูน้ำหลากไปแล้วนะครับน้ำเพิ่งหลากไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับผม ที่พายุเข้านะครับผมตอนนี้ก็เลย มาลองนั่งดูนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับผม ก็ บ่าย 2แล้วครับผม <laughs> ออกมาบ่ายนะครับผมขับรถมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับหมายนี้รถยนต์เข้าไม่ได้ครับผม ก็เข้ามาลึกเหมือนกัน นะครับผมก็จริงๆอยากจะให้เห็นสภาพหมายสวยๆนะครับนะเป็นธรรมชาติจริงนะครับ เป็นลำห้วยลำคลองนะครับอยู่กลางไร่ข้าวโพดไร่อ้อยนะครับผม เป็นคลองไม่กว้างมากนะครับนะ จะตกที่36นะครับผมใช้คัน36นะครับตก แบบไม้ตายนะครับผม ก็เดี๋ยวแนะนำชุดอุปกรณ์นะครับผม คันนะครับระยะ36ครับผม สายเมนที่ใช้วันนี้นะครับผมสายเมน8ปอนด์นะครับชิ่งหน้าใช้6ปอนด์นะครับ ตะขอใช้ทรงจินุนะครับตูดแบนนะครับผม2ตะขอนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เหยื่อที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับผม <laughs> ไปซื้อเหยื่อตกปลามาเมื่อเช้านะครับผม ก็เป็นเหยื่อตกปลาผสมกับขนมปังปั่นนะครับผม นะครับอันนี้ผมเคล้าเหยื่อเรียบร้อยไปแล้วนะครับเมื่อกี้ นะครับผม แล้วก็อ่อยไปบ้างแล้วนิดนึงนะครับนะ วันนี้ก็จะเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันครับไม่รู้ว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับน้ำเพิ่งหลากไปนะครับ จริงๆแล้วถ้าน้ำหลากปลามันอาจจะ ขึ้นไปสูงแล้วนะครับ หรือว่า ปลาประจำถิ่นจะมีหรือเปล่าหรือปลาที่ขึ้นมาใหม่จะมีหรือเปล่าก็มาลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าแล้วก็มาบีบเหยื่อกันครับนะ ไม้แรกก็อาจจะเม็ดใหญ่หน่อยครับอ่อยไปในตัวนะครับ แต่ผมก็โปรยไปแล้วทีนึงนะครับ เรียบร้อยครับผม ไม้ตาย2ตะขอนะครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปังครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ โอ เค เอาละครับนั่นนะครับไม้แรกลงน้ำไปแล้วครับผม มาลองดูครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันจะหมานไหม <laughs> มาลุ้นกันครับผม เอ้ยร้อนจริงๆครับ โชคดีมีลมมาครับ เงียบมากครับ ไม้นี้จะ10 นาทีอยู่แล้ว ทุ่นไม่กระดิกเลยนะครับ เช็คเหยื่อก่อนครับนะ เหยื่อหมด เงียบมากเลยครับ ไม้แรกนะครับ10 นาทีไม่มีตอดเลยนะครับ ลุยกันต่อครับ เงียบมากครับ เป็นชั่วโมงแล้วครับไม่มีตอดเลยนะครับ มีแต่แมลงปอครับมาเกาะทุ่นอยู่นะครับ เล่นทุ่นแล้วครับนะครับ รอตั้งนานครับ เฮ้ยเฮ้ย เย้ เจอตัวแล้วครับโอ้ โหรอนานมากครับนะ นี่ครับอุ้ยไซส์สวยอยู่ครับแรงดีจังเลยครับปลาอะไรครับเนี่ย โอ้โหตัวแรกครับมานะแรงมากครับเดี๋ยวดูนะครับดูก่อนครับโอ้โห ไม่เล็กแล้วครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้โห อุ้ยหลุด นี่ครับ โอ้โหน่าจะเป็นเหมือนปลาแก้มช้ำครับนะ โอ้แต่ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับเป็นปลาแก้มช้ำตัวใหญ่ ที่สุดเท่าที่เคยได้เลยนะครับผม รอมาชั่วโมงกว่าครับตัวนี้กว่าจะมานะครับมาแล้วครับผม แต้มแรกครับแก้มช้ำตัวสวยๆเลยครับตัวใหญ่เลยนะครับแบบนี้ ปกติแก้มช้ำเราเจอแค่ตัวนิ้ว2นิ้วนะครับตัวนี้ โชคดีครับที่ตรงนี้เป็นป่าหญ้าครับเฮ้ย เบ็ดนักบุญเบ็ดนักบุญนี่ครับนะครับผม โชว์ก่อนนะครับแต้มแรกมาแล้วครับ <laughs> หมานๆครับ เฮ้ย แบบนี้ยังดีหน่อยครับ พอได้เห็นตัวบ้างครับนะรอมาชั่วโมงกว่าครับผมกว่าจะเจอตัวนะครับ โอเคไปต่อครับผม มีแต้มแล้วครับนะ ฝนอย่าเพิ่งมาตกแถวนี้นะไปตกทางอื่นเด้อ เอาล่ะนะครับนะครับเมื่อกี้ผมดูแอปฝนแล้วครับ อีกประมาณสัก15 นาทีฝนจะมาถึงเราแล้วครับผม <laughs> ก็คงต้อง ได้แค่นี้นะครับวันนี้มีปลาแก้มช้ำแค่ตัวเดียวนะครับนะ แล้วก็ถือว่ามาชมหมายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบเก็บของหนีฝนแล้วครับไม่งั้นงานงอกแน่ครับเพราะวันนี้เอามอไซค์มาครับเดี๋ยวของเปียกครับผมโอเคนะครับนะครับผม สำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับนะครับผมเพื่อขวัญกำลังใจนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ <laughs> คลิปหน้าจะพาไปบุกหมายธรรมชาติหมายใหม่นะครับผมวันนี้เก็บของก่อนครับ <laughs> ก่อนที่จะซวยครับผม ฝนมาแล้วครับฟ้ามืดมากเลยครับฝั่งนู้นครับ เรียบร้อยครับ จุดจบสายแบกครับผม ดูนะครับของเต็มรถครับเปียกหมดเลยครับ <laughs> ก่อนตกปลาเปียกหมดครับเบ็ดเบิด เบาเบาะบัลลังก์ที่นั่งครับดีขี่มอไซค์กลางร่มนี่มาครับเมื่อกี้ค่อยๆขยับมานะครับ มาถึงศาลาได้สักแป๊บฝนหยุดครับ <laughs> โอ้เละหมดเลยครับ พิเศษกว่านั้นครับ <laughs> รองเท้าก็ขาดครับ <laughs> โอเคครับผม มันมากครับวันนี้ ขี่มอไซค์ตากฝนออกจากป่าอ้อยนะครับ ถลายครับรองเท้าขาดเลยครับ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับ เปียกแล้วครับเละมาแล้วครับ เปียกมาลอกมาแลกครับผม รองเท้าขาดครับ อยู่ที่มีศาลานะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเก็บของกลับแล้วครับ เดินทางต่อครับฝนหยุดแล้วครับ ก็ เละมากเลยนะครับวันนี้ ลุยมากเลยครับวันนี้ ก็ได้เห็นตัว ปลาตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็เละครับผม <laughs> นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับผม
ไปไหนมา
<laughs> ไปตกปลามาครับ
ไม่อะ
มาดูพ่อดิ เละตุ้มเป๊ะเลย ดูรองเท้าพ่อ ดวงเจงพ่อ เละพ่อเปียกฝนเละหมดเลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามให้คุณพ่อหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ